เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปล่าสุดของผมได้อัพเกมใหม่ลงไปแล้วน่าจะเป็นเกมใหม่ที่เราจะลงนะครับ วันนี้ก็มากับ MeenKub กันอีกแล้วนะครับใน Persona ไฟว์ The Phantom X โอเคเรามาต่อในเรื่องจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับ ในที่สุดก็ถ่ายฉากเปิดตัวอย่างนี้ได้สักทีนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ผมอัดตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดการผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะ โอเค เข้ามาในเกมกันครับ เอาละแหลกแต่เริ่มเลย ยังไงเนี่ยไหวไหม โอเคครับหลังจากมาที่แล้วที่เราหยุดอยู่ตรงนี้กันนะครับ โอเคเกมยังโหลดจัดไปมาถึงละ ไปครับดำเนินการต่อกันเลย ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เหมือนเราจะต้องไปช่วยเหลือนะครับ ตัวน้องผู้หญิงของเรานะฮะเพราะว่าน้องเนี่ยถูกจับไปในบางสิ่งบางอย่าง
敵の気配を感じない場所が近くにあるぞ。
โอเคไป
行ってみないか。
สามารถ quick travel มายัง dungeon อ๋อโอเคห้อง save แต่เราไม่ต้อง save เราต้องรีบไปช่วยน้องเขาก่อน มันดูเหมือนจะยาก เป็นการต่อสู้ที่ยากนะ ฉันน่ะต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเลย เฮ้ย พร้อม ไหว <coughs> มาเปิดประตูกันดีกว่า นี่คือที่ไหนเนี่ย ครับ หยุดไปชั่วขณะหนึ่งเมื่อกี้ผมตัด
ちょっと、なんなの
อ่า ผมไปอะไรว่าอะไร
これ、
เอาแอปที่ไม่ได้ใช้ออกไปสักครู่นะครับ
離してよ。
เกมมันแหลกมากๆ เฮ้ย นี่แกทำอะไรนะ ปล่อยฉันไปนะ
そいつは無理な注文だな。
ฟังเสียงนั่นสิ มาละ ดีมาละ รถเลยเสียงมาจากไหนวะเนี่ย
まさかこの木内様の球場で会える。
เป็นการเจอกันที่น่าแปลกตาว่าไหม
荒井元。
ที่แกมาเจอกับฉันในสถานที่ของท่านคิกุจิสถานที่นี้นะอะอะไรมาตัวฮะ เปิดเสียงหน่อยผมไม่ได้ยิน เข้ามา ชิ
その姿と
สีหน้าแบบนั้นเสียงนั้นนั่นมันแกคือคิกุจิงั้นเหรอ
声、もしかしてあんた。
木内さんつけて呼ぶんだろうが。
ใช่แล้วล่ะ ท่านคิกุจิเว้ย เรียกให้มันถูกหน่อยสิ หูโยนใส่หน้าด้วย อะ
やっぱりお前昔のクソ生意気なガキのまま成長してね。
แกน่ะคือคนเดียวกันกับไอ้เจ้าเด็กนั่นสินะไอ้เด็กนั่น
ああ！
<coughs> ออกไปครับไอ้เด็กนั่นที่ทำให้ฉันต้องขายหน้าในวันนั้น
ったくよ、全部あれからなんだよ。
บ้านั่นทุกอย่างเป็นความผิดของเธอ
お前が
ทั้งหมดน่ะ
じゅうねんくらい前、
มันเป็นเพราะว่าแกน่ะ
俺の勝負玉のスライダーをジャストミートしやがってか。
ตีลูกของฉันได้ก่อนที่ฉันจะทำการยิง ในสิบปีที่แล้ว
なんでそのこと。
นายรู้เรื่องนั้นได้ยังไง
じゃあ、あんたは本当に木内で。
แสดงว่านายคือคิวจิใช่ไหม
さんつけろって言ってんだ。
ฉันบอกว่าให้เรียกว่าท่านไงไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหมันขว้างสองรอบ
お前さっきよ、
มันเจ็บได้ฟัก
駅で俺に
เมื่อกี้อีกทีหนึ่ง
謝れって言ってた。
เธอน่ะต้องขอโทษฉันด้วยสินะ
謝ってもらいたいのはこっちの方だ。
ฉันไม่ใช่คนที่ควรจะรับคำขอโทษหรือไงฮะแกทำลายชีวิตนักตีเบสบอลของฉันเลยนะเฮ้ย
俺のアスリート人生台無しにしやがってよ。
ฮะ ไม่ได้คิดอะไรสักหน่อยไอ้บ้าเอ้ย
いい機会だ。
นี่มันเป็นเวลาที่ดีที่จะสอนเธอกับบางสิ่งบางอย่างสินะ
野球教室の時は教えてやれなかった大人の謝罪の仕方を教えて。
เธอยังไม่เคยได้รับการฝึกฝนการเล่นเบสบอลมาก่อนใช่ไหมล่ะ แต่ว่าครั้งเนี้ยฉันจะให้เธอขอโทษฉันหน่อยนะ คุณพูดอะไรแปลกๆขอโทษแบบไหน คุณปลดอะไรเมื่อกี้ คุณปลดอากาศอ่ะ เมื่อกี้โซ่ไม่มีนะตรงเท้าน่ะ <laughs> หรือคุณปรับภาพอับ
土下座してもらおうか。
เอาละ ก้มหัวขอโทษฉันซะ แกไม่มีสิทธิ์ มาเรียกฉันไม่ใช่
やはり捕らえられていたか。
เธอถูกจับตัวไปแล้ว แต่ละแต่ละตอนที่ภาคในเสียงแต่ตัวละครหมดเลย คุณอะไร
おお、荒井元葉の知り合いか。
อ๋อเพื่อนของเธอมาถึงตรงนี้แล้วเหรอ
侵入者多すぎだろ。
นี่มันเพื่อนของแกคือผู้บุกรุกทั้งหมดที่เข้ามาสินะ
まさかあれは木内のシャドウ。
นั่นมันคือชาโดว์ของคิวจิใช่ไหม นั่นมันคือชาโดว์ของเขาเลยสินะครับ
シャドウとは人間の裏の顔。
ชาโดว์น่ะ มันเป็นอ่าสิ่งที่ซ่อนความปรารถนาของผู้คนเอาไว้นั่นภายใน
その姿形は本人の欲望のままに現れる。
รูปร่างนั้นน่ะคงจะเป็นความปรารถนาที่แท้จริงของศาสนาเหรอ
それより今は新井元葉の救出を。
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นเราต้องช่วยคุณอะไรเดี๋ยวนี้เลยล่ะ
あ
อ่าฮะใช่แล้ว
させるか。
เฮ้ยคุณทำอะไร เฮ้ย
お前らそこでじっとしてなよ。
แกน่ะยืนเฉยๆก็ได้นะแล้วก็ดูฉัน
俺が用があるこいつだけ。
จัดการธุระให้เสร็จเรียบร้อยกับผู้หญิงคนนี้หน่อย
こいつにけじめ取らせたら返して。
หลังที่ฉันจัดการกับเธอเรียบร้อยแล้ว เธอก็สามารถ
全員しごきは受けてもらうが。
ไปได้เลยนะ แล้วก็อย่ากลับมาอีก
痛い。
โอ้มันเจ็บนะคะ หยุดเดี๋ยวนี้ ไอ้แว่น
聞くもんかよ。
ฉันต้องฟังแกด้วยอ่ะ
お前ら状況分かってんの？
นี่แกมัน ช่างน่าสมเพชจริงๆอะไรนะ
人質ということか、
นี่
ゲトめ。
แกคิดว่าจะจับตัวเธอเป็นนักเป็นตัวประกันได้เหรอปีศาจเอ้ย
逆らったら即この女を殺す。
ถ้าแกขยับ
殺すからな。
อีกนิดเดียวแล้วก็ฉันจะฆ่าแกแกได้ยินไหมฉันจะฆ่าเธอนะเว้ย
ここはそれが許される場所。
แล้วก็ ฉันจะ
この木内様のパレスだ。
ฉันจะอะไรเนี่ยฉันจะออกไปจากเรื่องนี้ง่ายๆนะเพราะว่านี่มันคือพาเลทของฉันฉันจะไม่มีส่วนผิดในเรื่องนี้
さあ、土下座だ。
เอาละตอนนี้คุกเข่าต่อหน้าฉันซะ
うんだ、ビビって思考停止か？
เป็นอะไรไปแล้ว นี่แกกลัวจนสมองหยุดทำงานเลย
なら思い出させてやるよ。
ทำไมฉันถึงไม่ฝังสิ่งนี้ลงไปในความทรงจำ
お前の
นะ
せいで
ฉันน่ะต้องลาออกจากวงการเบสบอลเพราะว่าแก เบอร์สองจะร้องอะไรเว
あの時、お前が
ทั้งหมดน่ะเป็นเพราะว่า
俺のボールを打った
แกน่ะตีลูกที่ฉันขว้างได้ยังไงล่ะ
俺はスランプになり、メジャー行きも消えた。
ฉันน่ะ ถูกทำให้ชีวิตในลีกสำคัญของฉันน่ะต้องถูกทำลายไปเพราะเธอ
このままじゃあの女壊れる。
มันจะเกิดขึ้นนานมากกว่านี้ก็เธอน่ะจะต้องเสียสติไปแน่ๆ
そう。
เขา
私
เขาพูดถูกแล้วล่ะค่ะฉันน่ะ
が、あ、
ทำนะครับ
私の。
ผมจะตัดออก <coughs> โอเคครับกลับมาละ โอเคครับกลับมาละ ทั้งหมดมันเป็นความผิดของฉันนี่
そうだ。
ใช่แล้ว
お前が俺のアスリート人生を奪い、
แกน่ะขโมยชีวิตฉันไป ขโมยชีวิตที่เป็นสำหรับนักกีฬาอย่างฉันน่ะแล้วก็ทำลายความฝันทุกอย่างของท่านทิ้งไปด้วย
夢を壊した張本人なんだからな。
แกผิดแล้วล่ะไอ้แว่น ไอ้เวรแว่นเฮ้ยอิกุจิ
あ？
หาแกพูดอะไรออกมาน่ะไอ้หัวแดง แกน่ะไม่รู้ว่าแกกำลังพูดเรื่องอะไรอยู่เว้ย
何が違ってんだ。
เงียบปากไปซะ
国山黙ってろ。
ไม่มีใครอยากจะฟังเสียงจากคนนอกแล้วเว้ย แกน่ะทำลายชีวิตของแกเองต่างหาก เสียงพระเอกเป็นอะไรไปอะ ฮะ
何？
แก แกพูดอะไรของมัน
その通り。その女は
ใช่แล้วล่ะ
お前の大層崇高な人生を狂わせた原因ではない。
เธอน่ะไม่ใช่คนที่ ทำลายอนาคตอันแสนของฝันของเธอของแกไปหรอกนะ
夢という名の欲望を自ら放棄したのは
คนที่ละทิ้งความปรารถนาของตัวเองน่ะ
木内、お前自身だろう。
ความฝันนั่นน่ะ ก็คือแกเองไม่ใช่หรอคิวจิ
何をバカな。
แกกล้าพูดสิ่งนั้นมาได้ยังไง
人間が生き、
แว่นกูจะแตกแล้วนะ
何かの欲望を叶えようとすれば、
มนุษย์น่ะจะใช้ชีวิตอยู่ได้ด้วยความปรารถนาของตนที่แรงกล้า
それは少なからず
และบางครั้ง
誰かにとっての欲望を阻害することだが、
เขาก็สามารถสูญเสียมันไปได้บ้าง แต่ว่านั่นไม่ได้หมายความว่านายน่ะควรที่จะ
だからといってそれは自らが抱く欲望を放棄することにはつながらん。
ละทิ้งความหวังที่นายมีทั้งหมดไป ฮะ
お前はただ
นายก็แค่อยากหาใครมาโทษสิ่งที่นายทำไม่ได้สินะ
誰かのせいにしたかっただけだ。自分が欲望を捨てた理由を正当化するために。
ทีเนี้ยนายก็เลยเอาสิ่งเหล่านั้นน่ะไปโทษที่ อะไรโมโตฮะ
そして今、
และตอนเนี้ย
天地さえお前の心は歪みきり、己の我欲で幾人もの欲望を奪い続けている。
นายน่ะ พยายามที่จะขโมยความหวังของผู้คนนับไม่ถ้วน
バカ言ってんじゃねえ。
เงียบปากแกไปเลย
こいつが
คำพูดของแกน่ะไม่ได้ทำให้เกิดอะไรขึ้นหรอกนะ
ガキ隊だけの俺は。
ずっと
ฉันก็คิดมาตลอดว่า
抱いちゃいけないと思ってた。
ว่าฉันคือคนที่ควรจะถูกโทษมากที่สุด
私のせいで
มันเป็นเพราะฉัน
木内が、
คิวจิแล้วก็ผู้เล่น
憧れの選手が
ต้องลาออกจากเบสบอลไม่ใช่เหรอคะ
野球をやめたんだから、こんな私が
ฉันไม่รู้สึกว่าชีวิตฉันมีค่าอีกต่อไปแล้ว
生きていいわけない。
ฉันจะต้อง
欲望なんて持っちゃいけない。
ฉันคงจะสูญเสียความหวัง ไปแล้วสินะ
野球の夢も
ฉันคิดว่าฉันน่ะไม่ควรที่จะเล่นเบสบอลอีก
捨てるべきだって。
ยอมล้มเลิกกับความฝันของฉัน เธอไม่จำเป็นต้องล้มเลิกสิ่งเหล่านั้นหรอกนะ ฮะ
さっきからベラベラと喋りやがって。
พอซะ การพูดคุยไร้สาระเนี่ย
いいか、
ฟังซะ
何にしたってこいつの命はこの木内様が握ってんだ。
เธอและกับเพื่อนตัวจ้อยของแกน่ะ จะถูกฉันประหารนะที่นี่
たまらねえな。
ดังนั้นเงียบปากซะ
頭はバットでかち割ってやるぞ。
หรือว่าการตีแบตครั้งต่อไปจะเป็นการตีกะโหลกแกให้แหลกละเอียด
ち
ชิ เอาล่ะตอนเนี้ย รีบขอโทษฉันมาซะอะไรโมโตฮะ หรือว่าฉันจะต้องสอนบทเรียนให้เธอว่าการทำแบบนั้นเราทำยังไงฮะ
それ、
สายตาเธอเริ่มมาแล้ว เธอหมายถึง
智子のこと。
โทโมโกะอย่างนั้นเหรอ
確かそんな名前だ。
อ๋อนั่นคือชื่อของเธอสินะ
野毛智子は
ชื่อของเธอน่ะเพื่อนคนสำคัญของฉันน่ะ
私の親友。
คือโทโมโกะโนเกะ
リトルでバッテリーを組んで、
ตั้งแต่ลิตเติ้ลลีกน่ะ
私が野球をやめた後も、
และตอนเนี้ย ฉันน่ะ ล้มเลิกการเล่นเบสบอลไปแล้ว
智子はずっと支えてくれて、
โทโมโกะก็ยังอยู่ข้างๆฉันตลอดเวลา
野球選手になることを夢見てた。
เขาน่ะฝันว่าที่เป็นผู้เล่นเบสบอลที่เก่งกาจ
私は
ฉันน่ะไม่ใช่ที่แค่ไม่ได้ดีไปมากกว่านายเลย
あんたと一緒だ。
ฉันน่ะเลือกที่จะละทิ้งความหวังของฉัน
自分自身であ今思えば、
ฉันทำให้ตัวฉันน่ะ
悲劇のヒロイン気取って、
กลายเป็นคนที่ไร้ความหมาย
側だけ取り繕って、空っぽに生きていつ死のうかなんてのも考えた。
ฉันยืนขึ้น พร้อมกับความว่างเปล่าในตัวของฉันฉันคิดว่าฉันควรจะตายไปซะยังดีกว่า
でも智子は
แต่ว่าโทโมโกะน่ะ
自分で選ぶこともできずに、
โทโมโกะน่ะไม่ได้เลือกที่จะ
あんたに夢を奪われたんだ。
ให้แกมาทำลายความฝันของเธอไป เอาแล้วมึงคนตัวหน้าแน่นอนอย่างนี้ระเบิดแล้ว
あんただって知ってるはずでしょ。
ฮะ นายควรจะรู้มากกว่าใครคนที่นี้สิ
夢を諦めることが
ว่าความเจ็บปวดนั่นน่ะที่ต้องล้มเลิกความฝันของตัวเองน่ะมันเป็นขนาดไหน
どれだけ辛いかって。
何を偉そうに。
นี่แกกล้าดียังไง ไอ้หุบปากแกไม่ได้
お前も
แกกับไอ้เจ้าเพื่อนบ้านของแกน่ะ
女のくせに夢なんて語ってんじゃねえよ。
ผู้หญิงน่ะไม่ได้รู้เรื่องความฝันบางอย่างหรอกนะ
俺の人生を潰したお前ら女どもはな。
พวกแกทุกคนน่ะทำลายชีวิตของฉัน แกน่ะ ควรจะรู้ซึ้งถึงเรื่องพวกนี้บ้างนะเฮ้ย
全員この窮地さ
เพราะว่า นั่นคือสิ่งที่แกควรจะได้รับ
潰されて消費されて。
そうやってあんたは自分を捨て続けるんだね。
ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างแบบนั้นน่ะนะ
思った通り。
อย่างที่ฉันคิดไว้เลยสินะ
私はもう
ฉันจะไม่
捨てない。
ยอมแพ้อีกแล้ว
あんたにこれ以上
ฉันจะไม่
何も奪わせない。
ให้แกเอาอะไรไปจากเธออีก
思い出したように、
เอาละ
すべてはあなた自身が暗い海の底に放棄したもの。
จงถูกประกอบจากเบื้องลึกของทะเล
夢への後悔、
ความปรารถนาของเธอ
輝く意志も
จะผูกพันกับ
離れて自由も。
สิ่งที่เรียกว่าอิสรภาพ และก้าวข้ามผ่านไปนี่คือเวลา
だけど捨てたなら拾えばいい。
ที่จะ นำสิ่งที่เธอเสียไปกลับคืนมา
奪われたなら取り返せばいい。
เฮ้ย
さあ、
เอาล่ะ
新たな命の船出を飾りましょう。
เส้นทางของชีวิตใหม่เปิดแล้ว
我は
ฉันคือโท
汝。
อ้า
汝は
อ้าไม่ใช่เสียงนี้หรือเปล่า นี่ โคตรเท่ นี่แกมองอะไรอยู่ ใส่ลูกกระสุนลูกบอลต่อไปเดี๋ยวนี้ยิง นายไปกอดโฮมรันไหมล่ะ ตีแล้วระเบิดได้สวัสดีครับ
お前ら
ฉันฝากพวกนายจัดการด้วยแล้วกัน
俺の分まで侵入者どもをしごいてやれよ。
ทำการสั่งสอนพวกผู้บุรุษ ให้ดีด้วยละแกได้ยินฉันไหมเออมึงขับรถยังไงเนี่ย รถมึงเลี้ยวอย่างดี
火打ちぶっ飛ばして
โดยพลังนี้
智子の敵を討つ。
ฉันจะทำให้
この力があれば
คิวจิถูกซัดกระเด็นไปเพื่อเป็นการแก้แค้นให้โทโมโกะ
どっちもできる。
เตรียมตัวรับค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่แกต้องได้รับเลยล่ะไอ้คิวจิ
加勢するぞ。
ไปร่วมกับเธอดีกว่า นั่นสินะ
行くよ、
ไปกันเถอะ
アルビルダ。
อัลวิด้า
ファイ
เตรียมตีเตรียมตีเตรียมตัวตีลูกได้เลย
フォー。
โอ้ยตื่นขึ้นอีกวันนึงแล้วครับป่าแล้วว่าเป็นตัวเอกแน่นอน
戦い方知ってんでしょ。
นายรู้ว่าต้องสู้ยังไงใช่ไหม
言われた通りにする。
ฉันก็ตามการนำของนาย
あいつらのやっつけ方
แต่ในฉันเห็นว่าวิธีที่จะจัดการมันน่ะต้องทำยังไง
教えて。
เอาเลย
ええ。
ขอบคุณมาก
楽しいショーの始まり始ま
อ่าศัตรูที่แข็งแกร่งบางตัวนะครับจะมี
り。
down point แล้วสามารถ knock down นะครับเป็นตรง down point เหลือศูนย์แล้วก็ point เนี่ย can อ่าสามารถเอาไปจากการ attacking enemy weakness ก็คือ ก็คือทำให้มันลดได้ด้วยการโจมตีให้ติด weakness ใช่ไหมโอเคงั้นต้องตีติด weakness ใช่ไหมครับ เอายังไงดี
ペルソナ。
Persona ครับ กิลิปทามโอโคนี้ตัวเดียวก็ได้เบรกโอโค รีโซเอชพีโอ้ยอันนี้ตีเตต้าช็อตธรรมดาไปดีกว่าครับเอ็ดราช็อตยิงร้อยยี่สิบหกครับมีพิษ
これでどうだ。
เราไม่ได้เล่นน้องอยากเล่นน้องเฮ้ยออยนี่ครับอันนี้เพอร์โซนาครับ
ペルプシコレ。
อ่าต้องใช้วินเทอร์ป่ะไม่ใช่อ่านี่ บอสลิลี่โจมตีทุกเป้าหมายพร้อมน้ำแข็ง
ペルソナデュオ。
โอ้ยถีบสักตัว มีต้องใช้น้องด้วยน้องน่าจะมี
終わらせよう、
มีในวิทย์ด้วย
アルビルダ。
อิเล็กโอ้เป็นน้องเป็นสายไฟฟ้าอิเล็กทูแรนดอม
運が悪いね、お互いに。
นี่ครับอ่าโจมตีหนึ่งเป้าหมายแล้วก็ทำให้ อิเล็ก damage เพิ่มขึ้นสอง turn อ่าโจมตีทูอแล้วก็ถ้าฝั่งตรงข้ามมีการติดช็อคหรือ activate critical and deal bonus elect effect ไม่มีช็อคเนาะงั้นตีนี้ไปก่อนตุ่ม damage
ペルソナ。
โจมตีอืมโอ้ยโอ้โหสองแรงมาก แรงมาก
羽ばたけ
ตัวหน้าอะไรครับ
ロブロイ。
ยูริฮิสไลไม่ต้องโอควีนรีโซอันนี้ใช้เลือดลดมายามครับโอไฟ จัดไปตีหมาก่อน
わしのペルソナ。
หมาหนึ่งทีร้อยแปดสิบสี่ครับ
どうだ
อู้จะทำอะไรโอ้ห้าสิบเอ็ด
聞くだろ
อุ้ยโดนโดนร้อยครับ
見切ったわ。
ตีไม่โดนอ่ะฉันหลบได้เว้ย
お兄様、
โอเค
いつでも行けます。
โอเคตัวที่เราได้มาใน part ที่แล้วครับสามารถเรียก support ได้น้องทำอะไรได้ครับมาลองดูกัน
本気でやっちゃいますよ。
Little Mermaid Song ครับ Just Kill Fighting Two Turn แล้วก็ Restore เอช พี อ๋อ ทำการสร้างโล่ให้กับฝั่งเรานะครับแล้วก็ทำการ restore stamina โอเคอันนี้ดีเนาะแล้วก็อันนี้หนึ่งเป้าหมายแล้วก็ลด damage ที่ได้รับโอ้เป็นตัว buff โล่เนาะ ซูปาร์ตี้เลยแล้วกันครับ confirm ใส่โล่ให้ทั้งทีม
始めるよ。
メルシー。
眠れて。
Little Mermaid Song
ペルソナ。
เอ่อ Bullet Time
手っ取り早く済ませようぜ。
Bullet Time โจมตีทุกเป้าหมาย
いただいていく。
ทำไมมันเบาจังวะ
踊れ
โซน่าอีกครั้งดีกว่าครับ
テルプシコレー。
อันนี้ตีหนึ่งเป้าหมายดีกว่า When I Crystal use Crystal Storm ครับ Game Go I Crystal เอางี้ก่อน คอมโบนี้ แล้วก็ตีไปครับ
いでよペルソナデュオ。
อืมเกมมาได้ไอคริสตัลมา
凍りなさい。
สวย
えげつないの入りましたね。
โอเค ulti มาครับไหนขอดู ulti น้องหน่อย น้องคือตัวไหน นี่แหละคนนี้ โจมตีหัวหน้ามัน
ガキに追い詰められると。
จัดไป
アルビルダ、
อารูบิดา
来い。
อืมตีโฮมรันไปหนึ่งทีโดนครับแหลกไปแต่วันนี้ตบมือมา ตบตัวเอง
やらせてもらう。
นี่ไอ้ท่าอะไรเนี่ยท่าเทียมโอเค
敵がダウンした。
これが本当の全員野球。
ขอแท็ก จัดไป
イエーイ、楽しい。やってやりました。
สวยมากค่ะนี่เรียบร้อยครับโอ้โหมอนมอนโหดมากมอนโหดมอนอึดจังหวะนี้มอนโหดกว่าที่คิดนะครับ สวยมาก เราได้เพื่อนร่วมทีมคนใหม่มาแล้วนะครับจังหวะนี้อะไรมาตัวฮะพวกเราทำได้แล้วสินะ
終わったね。
เปิดไมค์ปะเนี่ยทำไมดับแล้วเรียบร้อยเลยนะ
あ？
ฮะนี่มันนี่มัน
え？なんじゃこ
นี่มันอะไรเนี่ยอะไรเธอกำลังตกใจอะไร
りゃ。ねえ、あたし、
นี่เอ่อตั้งแต่ไหนที่ฉันมาใส่ชุดนี้เออตั้งแต่ก่อนต่อสู้แล้วล่ะเธอ
いつからこんなの着てた？あ、
เวียนหัว
あれ、
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะฉันรู้สึกว่า
体に力が。
พลังทั้งตัวของฉันมัน
ペルソナを覚醒させた反動で
จากการที่นาจากการที่เธอได้
疲労が出たな。
รับ persona มาเป็นการปลุกตื่นให้พลังเกิดขึ้นเธออาจจะรู้สึกสับสนมึนงงเล็กน้อย
一旦現実に戻った方がいい。
ตอนนี้เรากลับไปที่โลกจริงของเรากันก่อนดีกว่าไปพักผ่อน
ペルソナ？
persona คืออะไรเหรอคะ
さっきの
เออคุณพวกคุณหมายถึงว่าเจ้าสิ่งที่มันออกมาจากฉันก่อนหน้านี้เหรอ
私から出てきたアルビルダ、あれのこと
ที่เรียกตัวเองว่าอัลวิด้า
知ってるの？
เธอรู้เหรอมันคืออะไร
はあ、
เออ
質問が多いな。
เธอคงอยากจะได้คำตอบมากมายสินะ
その欲望は結構なことだが、
อ่ามันเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าความปรารถนาที่แท้จริงอะนะแต่ว่าอ่าจำเอาไว้ด้วยพวกเราอ่ะอยู่ในตอนนี้อยู่ในพาเลสของฮิวจินะ
ここがパレスだということを忘れるな。ワンダ、
วันเดอร์
やはり一度現実に戻ろう。
กลับไปที่โลกจริงกันดีกว่า
新井元葉の安全と
อืมฉันอ่ะอยากจะถามบางอย่างกับโมโตฮะอะไรอย่างปลอดภัย
説明してやる時間の確保を両立させたい。
แล้วก็แต่ตอนเนี้ยเราควรอธิบายให้เธอหลายอย่างก่อนนะก็เป็นความคิดที่ดีนะครับ
私まだやれる。
ฉันอะ ยังไปต่อได้นะ
窮地を追いかけ。
ไปจัดการเคียวจิแล้วก็โอ้เธอไม่มีอะไรวะ persona การติดแน่
うダメみたい。
โอเคงั้นทำตามคุณโค้ชเลยดีกว่าชิง
ごめん。
คุรุมะ
乗せてやれ。
ขึ้นมาสิ
あの、
อ่า
私。
จินคุง ความจริงคือ ไม่เป็นไรนะ
お腹すいちゃった。
ฉันหิวนิดหน่อยนะ <laughs> เลยแค่หิวแล้วเหรอ ในช่วงกลางคืนครับ
異世界、
เมตาเวิร์ส
現地、パレス、
จิตวิญญาณ
木内のシャドウ。
พาเลซ และคิวจิ
なるほど。
ชาโดว์ ใช่ไหมนะ
飲み込みが早いじゃないか。
เธอเอ่อรู้สึกว่าจะเข้าใจมันได้เร็วสินะ
異世界に迷い込んでいた時は相当に動揺していたのか。
อืม เธอรู้สึกแปลกๆตอนที่เข้าไปยังเมตาเวิร์สหรือเปล่าล่ะ
動揺っていうか。
ไม่นะ แต่ว่ามันรู้สึกว่าฉันคิดว่ามันเป็นความฝันซะมากกว่า
ほんと、全部夢なんじゃな。でも実際、
แต่ว่าเอ่อฉันสามารถอ่าใช้เจ้า
自分の手で異世界ナビを使ってパレスに行って、
ผมเขาเรียกว่า Metaverse Navi แล้วกันนะ
あの光景を見たし。
เจ้า Metaverse Navi เนี่ย ในการเข้าไปยัง Palace ได้ใช่ไหม เพราะว่าฉันเห็นทุกอย่างจากตาของฉันเอง
今もこうやって、フクロウと話してる。
ตอนนี้ฉันกำลังพูดกับเจ้านกฮูกนี่อยู่แล้วก็
もう受け入れるしかないかなって。
กำลังคุยเรื่องแปลกๆกันอยู่ด้วย
わしを風洞化けと呼んだこと
อย่าคิดว่าฉันลืมไปนะฉันลืม
忘れておらんからな。
ฉันลืมไปนะว่า เธอเรียกฉันว่าเจ้าผีน่ะ
あれ、
เอ
ルフェルって結構根に持つタイプ？
ลูเฟล ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นคนที่คิดช่างคิดจะแค้นขนาดนี้นะ
ごめんごめん。
ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้นด้วยแหละนะ
それに
เอาไงแต่ไงก็ตาม
木内と
คิวจิพาเลสน่ะเป็นเบสบอลสเตเดียมสินะ
野球だからね。あの場所が木内の欲望に関係してるって言われてしっくりきたっていうか。
ตอนที่นายพูดว่ามันเกี่ยวข้องกับความปรารถนาน่ะ ฉันคิดว่า เออฉันก็คิดว่าฉันเห็นสิ่งที่มันเชื่อมโยงกันอยู่แล้วนะ
木内のこと、
เธอคิดว่า
今なら話せるか？
เอ่อ เธอพร้อมที่จะคุยกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นกับเขาตอนนี้ไหม
もういろいろ察してるとは思うけど、
ฉันคิดว่าพวกนายก็รู้แล้วนิดนึงนะนะว่าฉันน่ะคือส่วนหนึ่งของเรื่องนั้น
改めて説明するね。
แต่ว่าฉันจะอธิบายให้ฟัง
木内武之は
เอ่อคิวจิทาเคยุกิน่ะ
元プロ野球選手。
ก็คือเป็นผู้เล่นเบสบอลมือโปรคนหนึ่ง
何年か前まではバリバリの現役で、
จนอ่าในที่สุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
メジャーでも活躍間違いないって言われてた、すごい人。
อ๋อ ก็คือเป็นนักเบสบอลที่ไม่ได้เป็นมีชื่อดังอะไรมากมาย แต่ว่าไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย เขาเป็นผู้เล่นที่มีฝีมือเป็นหน้าใหม่ที่แบบมีฝีมือที่
私も昔野球やっててさ、
เก่งกาจมากๆ ตอนนั้นน่ะ ฉันน่ะ
あんなにかっこよかったのに。
น่าชอบที่จะเล่นเบสบอลอยู่นะ เพราะว่าฉันคิดว่าเขาเป็นคนที่เท่มากเลย แต่ว่าในเมตาเวิร์สนั้นน่ะ
あ、やっぱそこ触れるべき？
อ๋อพวกเราต้อง
シャドウの姿、
พูดเกี่ยวกับเรื่องนั้นสินะ
ぶっちゃけ変態だったよね。
เออเจ้านั่นอ่ะมันแปลกประหลาดมากเลยใช่ไหม
ま、まあ、奇抜というか、
เออมันก็แปลกอยู่นะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่เอ่อคำพูดที่ถูกต้อง
欲望をむき出しにした姿というかな。
ที่เอ่อควรจะพูดในสถานการณ์แบบนี้ก็คือความปรารถนาทำให้เขาเป็นแบบนั้นน่ะนะ
メメントスには木内以外にも人間のシャドウは存在しているのだが、
มันยังมีชาโดว์รูปแบบอื่นที่เกี่ยวเอ่อเป็นของผู้คนที่ยังไม่เคยเห็นในโมเมนตอสในมีเมนตอสนะนะที่ไม่ใช่คิวจิมีแบบแปลกๆแบบนั้นอยู่ด้วย
パレスという独自の牙城を持ち、
แต่ว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นมันด้วยตาของตัวเอง
あそこまで欲望に染まったシャドウの姿は
ในพาเลสนะ แล้วก็
わしも初めて見た。
อืมในความปรารถนาที่บิดเบี้ยวของเขา
だからこそ
นั่นแหละทำไมพวกเราถึงต้องทำการเปลี่ยนจิตใจของเขา
奴を改心させねば。すでに現実でも歯止めが効かなくなってきている。
ตั้งแต่ที่คิวจิน่ะ ปรากฏตัวออกมายังไม่มีสัญญาณที่จะบอกเลยว่าเขาจะหยุดมันด้วยตัวเอง ก็เลยนั่นเลยต้องเป็นสาเหตุที่เราต้องให้เปลี่ยนแปลงจิตใจเขา
昼休みにも話してたけど、改心のやり方は
แล้ว ตอนที่เธอพวกเธอพูดตอนที่เราพักเที่ยงกันน่ะ
さっきの話でなんとなく分かったんだけど。
วิธีการที่เราจะสามารถเปลี่ยนจิตใจของคิวจิได้ มันต้องทำยังไงเหรอ
お宝を盗むんだよね。で、
ก็คือเราต้องขโมยสมบัติของเขาใช่ไหม
改心させたら木内はどうなるの？
แล้วหลังจากนั้นเขาจะเป็นยังไงอ่ะ
お前にも共有していなかったな。
ฉันน่ะยังไม่ได้อธิบายสิ่งนั้นสินะแต่ว่า
いい頃合いだ。話しておく。
เอ่อมีนซะมีนคุงน่ะก็ยังไม่รู้เหมือนกัน งั้นตอนนี้ฉันจะอธิบายให้ฟังแล้วกัน
まず歪んだ欲望が消える。
อันดับแรกเลย
だが罪を犯した記憶はなくならない。
การที่ปรับเปลี่ยนความปรารถนาของเขาน่ะ ไม่ให้สิ่งปรารถนาของเขาแยกออกจากกัน แต่ว่าความทรงจำแล้วก็สิ่งที่เขาเคยทำน่ะอาชญากรรมต่างๆก็ยังคงเป็นอยู่
それに耐えられなくなった現実のパレスの
ถ้าเขาไม่สามารถทนความเป็นจริงที่เขาไม่สามารถรับได้
主は自らの口で
พาเลสตัวของพาเลสจะทำการตัวตนที่เป็นอ๋อเจ้าของพาเลสเนี่ยจะทำการสารภาพสิ่งที่เขาทำออกไปด้วยความปรารถนาของเขาเอง
罪を告白することになるだろう。
じゃあ
แล้วหลังจากนั้นคิวจิก็จะยอมรับสิ่งที่เขาทำกับโทโมโกะไปด้วยใช่ไหม
智子のことも木内本人から告白？
今までの罪
เขาน่ะจะสาจะสารภาพทุกอย่าง
すべてをだ。例外なく。
โดยไม่มีข้อโต้แย้งใดๆเลยล่ะ
そっか。
จริงๆเหรอแล้วโทโมโกะจะ
それなら智子も。
ただ、
แต่ยังไงก็ตาม
奴に奪われた人間の欲望が
นั่นน่ะ ไม่ได้หมายความว่าความปรารถนาที่เขาขโมยไปจากคนอื่นน่ะจะกลับไปหาผู้คนเหล่านั้นด้วยนะ
本人のもとに回帰するわけではない。トモコとかいう人間も
ผู้คนทุกๆคนน่ะ
自分で立ち直るしかないだろうな。
จะสามารถฟื้นฟูด้วยกำลังของตัวเอง
全部を奪い返せるわけじゃないんだね。
แสดงว่าเราไม่สามารถทำให้ทุกอย่างกลับมาปกติได้จากการที่เราขโมยหัวใจเขาใช่ไหม
うん。でも今度は私が智子を支える。
งั้นครั้งนี้เป็นตาของฉันนี่แหละที่จะไปเคียงข้างโทโมโกะ
てか早く木内を改心させないと、また智子みたいな被害者が生まれちゃう前に。
แต่ก็พูดแล้วนะ พวกเราเนี่ย ต้อง รีบหยุดคิวจิให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ก่อนที่จะมีบางคนหรือใครก็ตามต้องได้รับบาดเจ็บไปอีก
落ち着け。
ใจเย็นๆก่อน
仮にもわしらはさっき異世界のシャドウと邂逅してしまった。
พวกเราน่ะ ก็แค่ก็เพิ่งที่จะไปจัดการกับชาโดว์ข้างในร่างของคิวจินะ
おそらくパレスでも警戒が強まっているだろうし、
ตอนนี้ระบบรักษาความปลอดภัยของพาเลสน่าจะ
攻略には時間もかかるだろう。
รักษาแน่นหนามากยิ่งขึ้น และมันจะทำให้พวกเราเนี่ยใช้เวลามากขึ้นในการที่จะเข้าไปขโมย
現実世界でも怪我人が出たばかりだしな。
สมบัตินั้นได้ ตั้งแต่มีเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับโทโมโกะนะ
木内のぶつかり行為も今は慎重になっているはず。
คิวจิน่ะ เหมือนจะ เริ่มระวังตัวมากยิ่งขึ้นนะ
故に今は急ぐべきではない。
ยังไงก็ตามตอนนี้
わしらが失敗すれば全て終わりなのだから。
ไม่ใช่เวลาที่เราจะมา ทำอะไรแบบนี้นะ ถ้าเราก้าวผิดก้าวแล้วก็
そっ
เราจะทำทุกอย่างสูญสิ้นทันที
か。うん、
นั่นสินะ
確かにルフェルの言う通りだ。
ขอบคุณที่เตือนสติฉันนะลูเฟล
心はクールに、
ฉันต้องใจเย็นเข้าไว้
体は熱く。
แล้วก็
だね。一回落ち着きます。
ไม่เป็นไร ฉันโอเคอยู่ละ
こいつといると、どうも調子が狂うな。
เธอดูเหมือนจะตื่นเต้นนะเวลาเธออยู่รอบๆตัวเขา ใช่
私、怪盗やる。
ฉันอยากจะเข้าร่วมกับ Phantom Thief ด้วยนะคะ
木内のやってること、世の中で問題にしてくれないって言うなら。
ถ้าโลกนะปฏิเสธที่จะทำให้คิวจิสิ่งที่คิวจิทำอ่ะ ไปอยู่ใน อ่าเขาเรียกว่ากฎหมายบ้านเมือง
木内自身に問題にしてもらう。
งั้นฉันจะทำให้เขาได้เจอกับสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวฉันเอง
現実からじゃ木内を追い詰めるのできるかわかんないし。
มันดูเหมือนว่าจะไม่มีทางที่จะหยุดเขาจากโลกจริงได้เลย
けど異世界からなら
แต่ว่าบางทีก็สามารถหยุดเขาจากในโลกเมตาเวิร์สได้
怪盗なら木内を止められる。
และ ในนามของ Phantom Thief ด้วย งั้น
よろしくお願いします。
มาดูมาจัดการเรื่องนี้กันดีกว่า ยินดีต้อนรับสู่ทีมนะอะไรหมดตัวฮะ
実力があって意欲がある。
เธอน่ะ แข็งแกร่ง
断る理由がないな。
และเยือกเย็น
歓迎しよう。
ไม่มีคำเอ่อไม่มีสิ่งใดจะปฏิเสธเธอหรอก ยินดีที่ได้
そうと決まれば、
ยินดีที่เข้ามาร่วมนะ
新井元葉にもコードネームを決めてやらねば。
งั้นก็ อย่างที่ตัดสินใจแล้วเราต้องคิดสำหรับ codename ของเธอด้วยอะไรโมโตฮะ
元葉でいいよ。堅苦しいし。
จะเรียกฉันว่าโมโตฮะก็ได้
私もこれから君のこと、
ชื่อเต็มน่ะ
下の名前で呼ぶね。
มันดูสุภาพจนเกินไปแล้วก็มิงคุงฉันจะ เรียกนาย ด้วยชื่อต้นของนายจากนับต่อจากนี้
ところでコードネームって？
ทำไมพวกเราถึงนี้เอ่อทำไมพวกเราถึงต้องการ codename ด้วยล่ะ
異世界で仕事をしている間の
อ่าชื่อของเราน่ะจะใช้ไว้ปลอมตัวเพื่อให้ศัตรูไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเราในเมตาเวิร์ส
仮の名だ。
本格的だね。
อ๋อก็ฟังดูเป็นไปได้
ちなみにふたりのは？
แล้วชื่อของเธอคืออะไร
わしはキャトル、
ฉันคือแคทเทิล
こいつはワンダーだ。
มิงคุงน่ะคือวอนเดอร์
ふたりとも不思議な感じのやつだ。
พวกนายให้พวกนายเนี่ยมีชื่อที่เท่ดีนะ
じゃあ、私も不思議つながりで、
งั้นฉันจะตั้งชื่อว่าอะไรดีล่ะ
私が不思議に思ってること。
เอาล่ะงั้น ต้องเป็นสิ่งบางสิ่งที่ดูแบบลึกลับหน่อยๆใช่ไหม อืม
クローザーってどうかな。
เอาเอางี้แล้วกันงั้นเป็นชื่อว่า Closer แล้วกัน
野球の最終回だけ投げるピッチャーのこと。
นั่นหมายถึงว่า อ่า นั่นเป็นสิ่งที่พวกเรา อ่า พวกเขาเรียก pitcher ตอนที่เขาออกตา ตอนที่เขาจะจบเกมเบสบอลแล้วล่ะนะ
ストッパーとも呼ばれたりしてて、
หรือบางคนก็เรียกว่า stopper นะนะ
名前はっきりさせなくていいのかなって
มันคงรู้สึกดีไม่น้อยถ้าฉันจะเลือกชื่อด้วยฉันเองได้
個人的に不思議なやつ。
ฉันคิดว่ามันเป็นชื่อที่ดีนะ
それにほら、
แล้วก็ไม่ได้หมายความว่า
私たちが木内を止める最後の砦って意味でもなんか良くない？
พวกเราน่ะอยู่ใน พวกเราน่ะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่สามารถต่อสู้กับฮิโอจิได้ มันเป็นอะไรที่เท่ใช่ไหม
いいんじゃないか。
ก็ได้นะฉันโอเค
自分のコードネームだ。
codename ของเธอน่ะ
自分がそうしたいものがあるなら
ถ้าเธออยากจะถูกเรียกว่ายังไงก็แบบนั้นก็ดีที่สุดแล้วล่ะ
それでいい。
そうだ、連絡先交換しておこう。
อ๋อ อ่า พวกเราต้องแลกเบอร์โทรติดต่อกันไว้สินะ
これでよし。結構いい時間だね。話の続きまた今度ね。じゃ。
อ่า ฉันต้องไปแล้วล่ะ ไปคุยกันหลังจากนี้นะ
わしらも帰るとしよう。
พวกเราก็ต้องกลับบ้านเหมือนกัน
新井元葉、
ได้อะไรมอโตฮะมาแล้ว
コードネームクローザ
หรือว่า Closer นะครับ
ー、よろしく。
อุ้ย อาร์ตอย่างสวย สวยมาก เรียบร้อย The Thief Age ปลดล็อก Realm of Rebellion สามารถเข้าไปในอาณาจักรนี้ใน Metaverse Navigator แล้วก็ เอ่อ เก็บอุปกรณ์การเขาเรียกว่าอะไร เหมือนฟาร์มอะ ฟาร์มไม่อัพเวลแหละครับ โอเค เดี๋ยวขอดูหน่อย Metaverse นี่สามารถเข้าไปฟาร์มได้ แล้วก็เดี๋ยวนะ ผมอยากดู อยากดูมือถืออะ อัพตัวละครมากเลย โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับ อ่า Persona ไฟว์ The Phantom X นะครับ ของมินครับ พวกเราถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทยอยมาเรื่อยๆนะฮะ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เลยนะครับ ทุกท่านสวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่นะฮะ บ๊ายบาย